น้องยังลืมอ้ายบ่ได้น้องขอเวลาทำใจ ฮู้อยู่ว่าฮักนั้นคือการให้ น้องสิพยายามลืมอ้ายให้ได้ แต่มื้อนี้หัวใจ ยังไม่มีวี่แววจะลืม
อยู่กับเรามันไม่มีความสุขขนาดนั้นเลยเหรอ ผ้าที่เราซักให้มันไม่หอมเหรอ จานที่เราล้างให้อ่ะ มันไม่สะอาดเหรอ กับข้าวที่เราทำให้กินทุกวันอ่ะ มันไม่อร่อยเหรอ อยู่ด้วยกันทุกวันนอนกอดกันทุกคืนมันอึดอัดเหรอ ความรักที่เรามีให้อ่ะ มันน้อยไปเหรอ เรามีร้อยเราให้ร้อยนะ ยังไม่ดีพอเหรอ งั้นก็ไปตามหาคนที่เขาให้แกได้มากกว่าเราเหอะ แต่เราทำดีที่สุดแล้วนะ หรือมันอาจจะไม่ดีสำหรับแกก็ได้
คนที่จะบอกว่ารักและพูดว่ารักตลอดไป คนที่จะไม่ไปไหน จะดีจะร้ายจะไม่ทิ้งกัน คนที่จะอยู่ตรงนี้และมีชีวิตเพื่อกันทุกวัน คนที่จะดูแลกัน จากวันนี้ถึงวันสุดท้าย
คือเธอใช่ไหม
คือเธอใช่ไหม